อันนี้คือตัววัด สิ่งเจือปนนะครับไม่ใช่คุณภาพน้ำนะครับสิ่งเจือปน สิ่งเจือปนอาจเป็นสิ่งเจือปนที่ดีก็ได้นะครับสิ่งเจือปนอาจเป็นพวกเกลือแร่หรืออะไรก็ได้นะครับแต่วัดแค่สิ่งเจือปนว่ามีอะไรเจือปนอยู่ในน้ำบ้างนะครับ อันนี้คือยี่ห้อ TDS-3 นะครับผม นี่ครับ TDS-3 ตัววัดคุณภาพน้ำว่ามีอะไรเจือปนเยอะหรือเปล่านะครับปกติคุณภาพน้ำจะอยู่ประมาณ 88% ถ้าเป็นน้ำประปาทั่วไปในตัวเมืองนะครับผม แต่ ทั่วไปมันอาจจะไม่ถึงนะครับตอนนอกๆตามหมู่บ้านต่างๆอาจจะเป็น200 100กว่า200นะครับคุณภาพน้ำ เวลาจะใช้เราก็เปิดจุกออกก่อนครับผม จะมีตัวหุ้มอยู่ครับ นะฮะ ก้นหน่อย ก้นมันจะเป็นแบบนี้ครับผมก้นมันจะเป็นมีอยู่3จุดนะครับผม3อลูมิเนียม3อันนะครับอยู่ข้างล่างจุด เวลาจะใช้แล้วก็ กดปุ่มเปิดปิดนะครับ on off ตัวนี้นะครับผม กดตัวแดงนะครับ ไม่ใช่ครับผมตัวล่างสุดนะครับ on off ตัวเลขมันขึ้นมาแล้วครับ เวลาเราจะวัดเราก็เอาข้างล่างตัวนี้นะครับที่เป็นอลูมิเนียม ทิ่มลงไปในน้ำครับจุ่มลงไปในน้ำนะครับ จุ่มลงไปสัก30 วิก็ได้ครับผม มันก็จะขึ้นมา ว่าค่าน้ำมีอะไรเจือปนบ้างหรือเปล่า นะครับ อันนี้ มันลบไปเร็วๆจังเลยครับผม อันนี้133นะครับมีสิ่งเจือปนน้ำที่อยู่ในถ้วยนี้ประมาณ133นะครับผม ก็ใช้ได้นะครับผม อันนี้คือสิ่งเจือปนนะครับ134นะครับผม134มันจะลบเร็วนิดนึงนะครับผม135นะครับผม134 135เป็นตัวว่ามียังเจือปนบ่ ขันสุดว่าเข้าไปวัดกับน้ำกินได้ครับอันนี้เดี๋ยวสิวัดน้ำกินให้เบิ่งครับผม อันนี้เป็นน้ำกินนะครับอันนี้เป็นน้ำกินแบบน้ำขวดครับผมหัวที่เปิดขวดเอาไว้ไหมครับ สิลองจุ่มเบิ่งครับผมสิลองจุ่มเบิ่ง ว่า มันจะแย่ไปเท่าไหร่ครับผม เห็นว่า3เองครับผม3ครับผม ขึ้นมาแค่3ครับ2 3ครับผม ครับขึ้นมา1 2 1 1ครับผม1 ถึง 3นี่ถือว่าเป็นปกติครับผมไม่มีสิ่งเจือปนในน้ำแต่ว่า คุณภาพน้ำอันนี้ถือว่าดีครับผม1 ถึง 3ปกติผมใส่ เครื่องกรองน้ำออโต้ โมสีนะครับเครื่องละ 3,500นะครับผมกวัดได้ประมาณ1 ถึง 3อยู่ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ถือว่าน้ำถือว่าโอเคครับผม สิ่งเจือปนอยู่ประมาณ1 ถึง 3นี่ถือว่าโอเค